สวัสดีครับก๊อต ChainatSound ครับ คลิปนี้พาชม Toyota Fortuner นะครับ เป็นชุดใหญ่ SQL ประตูหลัง 3 ทางครับ เสียงกลาง 10 นิ้ว 8 นิ้ว และ Tweeter Horn GJ นะครับ ชุดท้ายเป็นลำโพง JBL 4 ดอกครับ Tweeter แหลม Horn GJ เป็น center ครับตัวนี้ และ sub bass 12 นิ้ว ตู้ bandpass หนักแน่นดุดันนะครับ นี่ครับแผงประตูสไตล์ ChainatSound ครับ เรียบหรู ดูดี เนียนๆครับ ประตูหน้าลำโพง Focal เป็นฟังในรถ นี่ครับ Power Amp เป็นของ Ground Zero นะครับ คันนี้ใช้ Power Amp ทั้งหมด 7 ตัว DSP 1 ตัว ผมพาฟังเพลง เปิดจากโทรศัพท์มือถือยิงเข้าไปที่บลูทูธของ DSP
โอฮะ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 โอ โอ้เจ้าดอกสะแบงพอถึงปลายแล้งก็ร่วงก็โรยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอ ละนอ โอละนอ พินยังโตที่ต้องยังโตที่ต้องยังโตที่ต้อง เฮายังหาวยังดองเฮายังตุ่มหอมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไร โอ้ฮะโอ ละนอ โอละนอออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้ง มาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืม มาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย หายเหนื่อยคือหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตก ตกแห้งแห้งให้บักแตงเป็นหน่วย ตกอวยอวยให้บักกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศก กลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศก กลับคืนมาม่วนนำกันสัก ครากลับคืนมาลองเล่นต้มสักทีโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้ โอ้ฮะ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 โอ้
เสียงดีสไตล์คอนเสิร์ตนะครับ เสียงกีตาร์ เสียง เบส เสียงกลองชุดครบๆ ชัดๆ นักร้อง คมชัดทุกโน้ต อยากได้เสียงดีแบบนี้ติดต่อมาได้ครับ 0830757744 ก๊อตครับ สวัสดีครับ